เอาเลยครับเอาเลย
นี่นะ
นี่ครับเมื่อกี้นี่เขาต้องเอาออกมาครับ
ครับเอาออก
เขาเอิ้นทุงยังครับ
อยากทุงทุง ทุงเยี่ยว
ถ้ามันแตกเส้นเนื้อนี่มันสิเหม็นสาบเลยมั้งครับ
แม่น
อืมสามตัวครับผมตัวหนึ่งกำลังครัว นี่บรรยากาศผ่านพี่หนุ่มครับผม
สวัสดีครับผม
ออกมาแล้ว
ไหนครับ
นี่ครับ
เอาใส่แก้วเหล้าเลย
มือสั่นครับ
จัดเลย
จะใส่แก้วเหรอ
<laughs> หยอกหยอกครับผมแล้วก็พี่พี่ยังครับ
พี่พี่พี่ปู
พี่ปูนะครับเนาะครับ เมนูเด็ดครับผมย่างเนื้อติดมันแก้วขี้เพียยังเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เลย ครับพี่หนุ่มลงมือเองเลยมื่อนี้ มาครับผม ซิมแบบ
เห็นเป็น
เนื้อเนี่ยก็สุดยอดครับผมกินแบบเนื้อ กินน้ำมันเนื้อแซ่บมากเลยหอมเนื้อ อะไรครับ
อันนี้น้ำจิ้ม ปรุงเอง
แซ่บแบบนี้ก็แซ่บครับผม
ครับ
อืมจิ้มแบบพริกขั่วแล้วก็ น้ำปลามะนาวเลยเนาะครับเนาะแต่มาครับพี่หมูซิมไปครับโอ้ยพี่หมูเพื่อนพี่ปู มาสองคนป่ะครับรอบนี้
สองคน
โอเคครับ อย่างน้อยพี่ดุมกับเอื้อนหมูสาวมาเนาะ หยอกหยอก
แสบจมูก
ใส่ยังนะครับนี่
ข่าตะไคร้
ขมิ้นผมตัวนี้
ขมิ้นมะแขวน
เป็นขวดหนูทางเหนือแล้วครับนี่
แป๊บนึง
โอเคครับรอชม
ว้ายเนี่ยดูดูดิ
นะครับ เจ้าของบ้านครัวให้ชิมเลยมื้อนี้
เขาเอาด้วยเหรอแบบเนี้ย
เอาหมดครับนี่แหละครับมันขาดมันแล้วมันเขาจะได้เติมน้ำไง
อืม
อันนี้เขาจะขัวแบบไม่ต้องเติมน้ำนะครับ
เติมอยู่
เติมดีกว่าเติมซุปป่ะ
ก็ ถ้าเราคั่วให้มันสุกก่อนแล้วเราก็
มาเกิดทำอะไร
เราคั่วมันสุกก่อนใช่ไหมให้มันไหม้แล้วเราก็ใส่น้ำคั่วให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สุก
ครับ อันนี้เฮ็ดประมาณได้รอบนะครับหรือว่าจนเซียนแล้ว
อะไร
แม่ขวหนูนี่
โอ้ทำกินอยู่เด้อยู่บ้าน
โอ้แสดงว่าฝีมือแล้วลองสูตรเต็มๆครับใส่ยังไงครับแนะนำนะ
นี่นี่อะไรใส่น้ำปลาร้าก่อนนะ
โอเคเอาตามขั้นตอนเลยครับนึกว่าสิ
จริงๆอ่ะทางเหนือเขาจะใช้ปลาร้าสับใส่เลย
สับเอาเนื้อปลาแดกใส่
พอละ อืม อาหารเหนือนะเขาจะเขาไปใช้ตัวเนื้อปลาร้าไปด้วยไง
แต่ตอนนี้มีเลื่อนกับมีขมิ้นก็มาแข่งครับตอนนี้ที่ผมสังเกตเห็นแต่ก็ยังเหมือนกันหมดทุกอย่าง
ข่า
ข่ากับใส่บางเทียบางจุด
ข่าตะไคร้กระเทียมไหม
อืมๆครับ
ไม่ใส่ หอมแดงเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง
ครับ โอ้
มันมันเหมือนกันเนาะหนู
ฝีมือมันมันกว่าเราหนูแบบ
อืม
ตัวใหญ่มากครับสามตัวเลย หอม
หอมอะไร
ครับสุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะ น้ำล้างเครื่องเนาะ
เหมือนการแต่งตัวก็เท่ครับผม
อย่างไม่ไม่
ผมมีผ้าเช็ดมือด้วย
ไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยผ้าเช็ดมือเนี่ย
ครับ นะครับเห็นว่าผักกระเดาครับผมที่เด็ด
เพราะเราล้างมือบ่อย
เราเบิ่งไปทุกขั้นตอนเลยครับผม
อันนี้เขาเรียกหนูอะไรอ่ะ
หนูพุก
มันไม่ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่สุดในอีสานแล้วครับ
ตัวนิดเดียวตัวตัวเท่านี้ให้ตัวนี้ไป
แสดงว่าได้ตัวน้อย
เอาเหรอ
ตัวใหญ่อีหลีมันทอขาตุ๋ยพี่น้อง
โอ้เนาะใช่
โอ้ย
พี่เคยเห็น
ครับ
ตัวเท่าแมวนี่ไหม
แมน โอ้ ที่เด็ดเลยแล้ว
นี่เรายังไม่ใส่รอให้มันไหม้ก่อน
นี่ครับรอบใหม่ก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง
พอละ
เตรียมเสื้อผักเลยบอกที่นี่
ยัง
อ๋อขัวอีกก้อน
ใช่คั่วไปเรื่อยๆให้น้ำมันแห้งก่อน
โอเคครับสองน้ำครับประมาณนี้สุกแน่นอนแล้วก็แซ่บครับ
ยังไม่สุกเลยว่า
มันเหลืองแดงแดงคือมินเนี่ยเนาะผมว่าเนาะ
เขาไม่ไม่เหลืองพริกมันน่ะแดงพริกมันจะเหลืองอันนั่นน่ะมันแดงพริกไหมนั่นน่ะเห็นบอก
อ๋อ โอเค ครับ
เขาไม่ไม่เหลืองเขาไม่สีแบบนี้เนี่ยดูเนี่ยเมื่อกี้อ่ะ
แต่มันมีกลิ่นขมิ้นกันมากน้อยประมาณ
ใช่มันมีขึ้นมาประดับประดับกลิ่นหนูหนูมันก็ฉุน
อ๋อคาไง
ขาใหญ่
ที่เด็ดครับรอชมรอชม หรือมีมะเขือเหลืองมีมะแข้งด้วย เออกุ้งมาแล้วครับผม
กุ้ง กุ้งมังกรป่ะเนี่ย
ใหญ่มากเลย
ลายเสือ
กุ้งลายเสือป่ะ
พี่นุ่มโชว์นะครับ
ยิบขึ้นมา
หยิบโชว์นะครับ
เอ้าตัวคนยังไงขนาด
โอ้โห เอาเทียบเทียบกับพี่นุ่ม
ฮะ
โอ้โห
ดู ตัวใหญ่
โอ้ ลุงไรเสียครับผม
ตัวหนึ่งให้จุกเลยนะเนี่ยหนู
โอเคครับผม
อ่ะปิ้งเลยเดี๋ยวเรา
โอ้ เหมือนแกงไต้เลย
คั่วแห้ง
อืม ทางเหนือเอินครัวแหมครับผมทางสไตล์แบบคือจังครัวกิ้ง
บางทีบางอย่างในเหนือก็เหมือนเครื่องเทศก็เยอะเหมือนภาคใต้
ครับ ที่เดี๋ยวนี้มาแคนความเดี๋ยวเสียงไฟต่ำก็ยังหนักแน่นเนี่ยเนาะ
ได้กินไหม
นี่พี่พิษครับผมทำอะไรครับ
ตำน้ำจิ้ม
โอเคครับ กับกุ้งครับโอ้เรียบไหม
ค่ะ อือ
ในทางนี้ก็
เล็บเหี่ยวเหี่ยว
ที่เลเวลไลน์ที่เรียบแบบนี้
เล็บสาวซ้ำหน่อยเป็นสิล่ะ
ใบกะเพราครับผมเอาละสูตรนี้ผมเคยไปกินอยู่สารคามครับผมบอกเลยแซ่บมาก ผักกระเดาใส่หรอครับนี่คือบอก
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว มันมีขมนิดๆแล้วก็หอมแซ่บมากเลย
ใส่บ่ขมดอกแต่ว่าข่อยนี่ขม
พี่ครับเดี๋ยวรอชิมเลยเพียเราก็ทำให้สุกๆนะครับผม
เพีย
มาน้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือพิษครับวันนี้
ค่ะ
เราชิมเลยครับผม อืมมันขัวแบบ ขัวแฮมนะครับแบบนี้ทางเหนือเลยเลยนี่ อืม มันเป็นข้าวเจ้าแล้วครับคุณผมอมดำ
ไม่คิวอ่ะ
อืม
ไม่คิวใช่ไหม
พี่ลุมลอง
ลองแล้ว
ลองหรือเปล่าครับ
ลองแล้ว
อืมขมแบบผักกระเดาแบบแรงแต่หอมเครื่องแกงแบบลงโตดีครับผม
แปดตัว
นี่ให้มาให้มะเขือแตกใส่แปะพร้อม
คนละสี่
ให้บริชิมเมนูนี่โอ้บ่เข้าเอายังครับผม
สี่ตัวโล
มันแล้วก็หอมเครื่องเครื่องเทศถึงมากเลยมีกลิ่นบักแคนด้วย
โอ้นี่ใส่ใจได้เนาะ
น้ำมันอ่ะผมมีกลิ่นแบบสาบหลาย แต่ความขมนี่แรงมากเลยแรงมากพี่ขึ้นมาขมเมื่อ
ทั้งพิทุกวันมันมีที่เปิดอยู่ในบ้าน
นะครับลงเตาไปแล้วโอ้โห
ฮะ
ผมไม่ได้มาเปิด
สวยมากเลยครับผมตัวใหญ่มากนี่ครับครั้งแรกได้ที่ได้ชิมกัน กุ้งลายเสือแบบไซส์ยักษ์ ลองพลิกดูสักตัวนะพี่
ฮะ
ลองพลิกดูสักตัวหน่อยครับ
พริกพริกเนาะ
ครับ
ถ้าพริกมันกับเผ็ดกะ
<laughs> เทียบเส้นหนานะพี่เทียบเส้นหนานะ
ฮะ
โอ้โห
ครับครับ
ใหญ่มากโอเคครับผม
ตัวละสองคน ตัวละสองคน
สุดยอดเลย
ตัวละสองคน
ส่งไฟแฟลชให้นะครับผมไอพีชย่างพี่พีชย่างมาที่นี่
สองไฟแหมไฟโคมไฟโคม
โอเคครับผม ได้อยู่
กำลังในทีเนี่ย ว่ามันโคว่ามันกุ้งเนี่ยคนเนี่ยนะคนนะ
คนเมาอะไรทีแหละครับผมโอ้สุกแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้ตัวนี้ครับนี่
มันจะเป็นสีเขียวคุณหนุ่ม
พี่หนุ่มว่าสุกแล้วมันจะสีเขียวกุ้ง
จากซิมเนื้อมันแล้วคือสีใหญ่สุดเลยเนาะเนื้อมันแบบ
ดามคุณหนุ่มบอกว่า มันสุกมันจะเป็นสีเขียวพี่กระทามันอยู่นี่แต่ว่ามันคือไหมเขาไหมเขา
เผลอๆเนื้อมันจิหลายกว่ากุ้งมังกรมาได้นี่
ค่อยอย่าเสียสละเด้อกินกันเลยเด้อ
ตัวละสี่ร้อยได้นี่ไหม อ๋อเดี๋ยวโทษ
หลายคนเลยไม่รู้จะกินยังไง
บ่บ่บ่
แต่คนก็เฉลี่ยกัน
กุ้ง
เอาไปตวงเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้เขากินหาคน
ข่อย ข่อยกับเจ้าตัวหนึ่งแหม
อืม
ไหนดูมันสุกหรือยังเนี่ย
นะข่อยกับเจ้าตัวหนึ่งแหม
มาครับ
สุกเกิน
เออแบ่งกันแบ่งกันให้ครบคนละ
ซ้ำคนแต่มาอีกซ้ำ
สองคนต่อหนึ่งตัว
เดี๋ยวมาไอ้โจ้ไอ้เก๋แฮมไอ้
กำลังชำแหละครับผม
เนื้อมันอะเนื้อเปลือกบางๆนั่น
ว้าวแข็งมากเลย
อะไรกุ้งลัตเตอร์เหรอ
ไอ้บ้ามันสุกเกินแล้วมันจะติดนะหนู
ครับ
อ้าว
มันสุกพอดีแล้วนี่ผมว่านี่
เออมันติด
โอ้สุกแล้วนี่พี่น้อง
มันที่มันไหม้แล้วนี่โอ้ยเนาะ
ป๊าดมันแข็งขนาดนี้ตัวนี้
อาดามต้องสองคนดิ
เอามาเถอะ
อันนี้เอาไว้นี่
อืม หัวมันจะมีมันมาพี่
เอา
มันนะหนูเพราะหัวมันอะมัน
เดี๋ยวพี่เสียวเนื้อใส่นี่ก่อนเอานี่ไปว่างไว้โต๊ะก่อน
ป๊าดเนื้อครับผม
พี่เสียวเนื้อใส่ไว้รอบแป๊บ
ซ้ำกุ้งบ้านเฮาอยู่ขอหนึ่งนี่จักประมาณสามสี่โตพุ่นละผมว่า กุ้งที่บ้านๆเลี้ยง เพิ่งเนื้อแน่นมาก
กุ้งตัวเดียวกุ้งตัวเดียวซื้อซีในโลนึง
แม่นครับผม
เนื้อมันหนักเลยบางลุง
สุดยอด
บ้าดิ
เนื้อมันบางกว่า
เลย
ตั้งสามพันตัว
ไหม ที่มันหนักเนี่ย
บ่
กุ้งตัวเดียวไหม
บ่ราคารวม
กุ้งตัวเดียวซื้อซีในโลนึง โลกลัวๆทำไง
โชว์มันนะพี่โชว์มันเนี่ยโอ้มีมันทั้งหัวเหมือนกันครับผม
อันนี้ย่างชิ้นต่อนะครับย่างชิ้น
ย่างย่างเสีย
พี่ท่านจะกิน
ย่างเสือ ไข่
ไม่ใช่ซีนนะเสียนะเสีย
<laughs> มันต้องกินกัดเป็นโตแล้วพี่ยังน่าดูไหม
เพราะว่า มาหา
อ่ะพี่นมมาพี่นมมาลองดีกว่า
เอาก่อนเลยเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเลย
นะครับมา เอาแกะไปเลยครับพี่สั้นครับจังค่อย เฉลี่ยกัน
น้ำจิ้มอยู่ไหน
ป๊อดเลยครับผม
น้ำจิ้มคุณลุง
น้ำจิ้มอยู่ในครัว
อยู่ในครัวปิดเอาไว้แล้ว
ผมน่ากินครับผมตอนหนึ่งวันไอซีสวยกว่านี้ครับแต่เห็นก็หูแล้วว่ามันสด
แซ่บคือหยังพี่ตับ
แต่ก็เนื้อมันพอดีแล้วสุกคักแล้วครับนี่ว่า
อย่าคิดว่าน้องเป็นโสด
นี่ก็ต้องหักคอมันออกเนาะแล้วก็นูเอาตรงเอาตรงนี้จิ้มน้ำจิ้มนูก็กัดไปเลย
ครับ
ครับ
บ่เป็นหยังเด้อค่อยสิจี้เข่าเด้อค่อยเอาทาน
ต้องแบบนั้นแหละครับยังน่ากินว่า
ครับ
ใส่
เดี๋ยวรอน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นไงพี่แข็งวะ
แข็งแข็งแข็ง
เนาะมันจะเป็นแบบ
อีหยังแข็ง
<laughs> ฝืนพ้นย่างครับผมย่างเนื้อตอนแล้ว โอเค
เสียค่ะเสีย
เสือนะครับผม คนย่างหน่อยครับ เสือคือกันบ่
ให้ ให้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยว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 
เอาลองให้พี่สั้น
เขาต้องอันนั้น
อยู่ข้างล่างที่เอาออกอีก
ไทยดีกว่านะคุณงาม
เขาต้องอันนั้น
ดูเขาแบ่งครึ่งแบบนั้นแล้วมึงก็แบ่งครึ่งแบบนี้
เออนี่อันนี้แนะนำก่อนครับตอนนี้พี่สั้นแบ่งครึ่งกันเสียสละให้น้องครับให้น้องอยากซิมในกล่องสวยๆเอาหัวให้
เอาไปเลย
พี่สั้นออกหางครับผมแต่พี่พี่นุ่มก็พี่ปูนี่ตัดครึ่งอันนี้ยุติธรรมดี
โคกปลาโคก
มาครับมามามา
ผักของอันนี้เขาเรียกว่าแต่ซี่อันนั้นแต่ครึ่ง
เออตุ้ยตรวจก่อน
แบ่งคนละเครื่องหมดน่ะ
ครับมามาชนแก้วก่อนครับผม
อันนี้พุด
หมดเลยเหรอ
นะครับต้องสเต็ปผมต้อง
เกิง
อันนี้เครื่องไปเครื่องมัน
ชนก่อน
เครื่องไปเครื่องมัน
อะไรน้ำจิ้มมัน
พี่นุ ดีไหมครับดีไหมเออต้องล้างคอก่อนดิ
เอาเอามาให้พี่ เออเอาเอาเอา
น้ำจิ้มญี่ปุ่นนะนุ่มเดี๋ยวถ้วยปุ่น
หนึ่ง
<laughs> ฟังเสียงกระดิ่ง
อืม
ขอมีดหน่อยขอมีดหน่อย
เอาชนเลยพี่ชนเลย
ขอมีดหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สี่คนพร้อมกันเลยครับ
ขอขอขอมีดก่อน
หึ
เอา
มัน
ขอ
มีดมีด
ใหญ่เกินไปนะ
มีดบ่ครับ
เอา เนาะ
โดนไปนั้นโดนเด้อ
หมดเลยเหรอ
หมดนะเนี่ยมันจะหมดหรอกมันเอาครับครบไปกึ่ง
เออนั่นแน่มันเป็นจะได้อีละ
คนละ
นะครับ
ฮะ
นี่ไง
อืม
พอแกเขา
มาพี่ปูเร็วๆขอเราเร็ว
โอ้
หมดต้องหมดหรอก
เออนี่เขาเอินลงแขก
สี่คน
เอา
เอาพี่ซันก่อนเลยครับผม
เอาเดี๋ยวผมยกเลย
อืม
ชนก่อนดุมลืมชนตัวนี้เอาคุณมาชนก่อนพี่ซันมา
เอา
โอ้ประทันละ
ไม่ทันแล้ว
ยกแล้วกะเรายกแล้วกะ
ยกแล้วครับ
อ่ะกินเลยนะ
พี่นุ่มมาเลยครับ
หนึ่งสองจำบำรุงอ้าว
เอา
เป็นยังไงเนื้อมันเป็นยังไงเนื้อมัน
มันเนื้อเป็นไงพี่ผมอยากรู้ก่อนในครั้งแรกได้นี่
อืม
เต็มปากผมว่ายิ่งยำยิ่งฟูเนาะ
มีบุญปากแค่หวะ
บางทีเขาหากินกุ้งเต้นนี่ก็ดีใจแล้วแต่เนื้อมันเหมือนกันว่ากุ้งเต้น
เนื้อหวานก็
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลยเอาพี่ปูครับผม
สโลว์หน่อย
คำเดียวเลยพี่คำเดียวเลย
อ๋อ ไม่ได้ได้ก็ไม่ได้
อืม คือบอกข่าวอ่อนปะ
มาอะไร
เนื้อแน่นๆมันหวานเลยครับ
เหนียวเออยอมรับเลย
เออดีมันยังเต็มคำไปเลยครับสิ่งนี้คือทั้งตัวนะครับนี่
เนื้อแน่น เนื้อแน่น
สิ้นบนสุดเลยติดจากหัว
บอกไว้ข้างไหนเอาในให้ดู
ก็คงพิพิธนะพิพิธกันตัวสองคนนั่น
ที่ไหนไปไว้ข้างไหนมูสูกินเลย อืมสำลักอย่าบอกอย่าสู
อืม
อ้าว
อืม
หมดแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหไม่เหลือ
ไปกินกุ้งเต็มคำแบบสะใจเลยครับครั้งแรกครับผม
แต่ถ้าเขาตัดตะกี้เกี้ยงนะ
ครับ
อืม
หมดกะ แต่ตัดมาแค่นี้มันเข้างาน
เนื้อมันกับ เหมือนกุ้งทั่วไปครับเหมือนกุ้งแบบกุ้งขาวกุ้ง
เนี่ยก็กุ้งเนี่ยก็กุ้งไอ้แม่น้ำ
อืม อืม
ใช่
กุ้งแม่น้ำที่อยู่น้ำเปล่าน้ำเหมือนแหลมทองไปตั้งแต่ก่อนยังบ่ทันได้แซ่บปานนี้ครับ
ฉ่ำมากเลยงาม แต่ผมว่าอยากให้รสจริงมันเนี่ย
นี่ถ้าซุปน้อยหน่อย
ต้องแบบ
ถ้าซุปน้อย
เปิ้นหมกอีกแล้ว
กินดิบลองเบิ่งแล้วพี่เนาะปาดบางๆเลย
มาแข็งนะ แข็งบล้ำ
อืม
อืม
กินดิบก็ได้
เนื้อมันอาจจะแซ่บเหมือนกุ้งพวกกุ้งมังกรครับเจ็ดสีนะแต่ว่าอันเฮาจะสุกอย่างเดียวกุ้งพวกนี้
นี่ก็น้ำจิ้มมา นี่
อืม เหนือยอมรับเลย เยอะมาก เบิ่งเพราะมันก็เลยแบบ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ยอดเลย เคยกินแบบเต็มปากเต็มคำขนาดนี้ครั้งแรกเลยครับผมเด็ดเด็ดเด็ดสุดยอด
เขากินก็
อันนี้เป็นยูสันหลังมันครับนี่แต่แนะนำมากินได้บ่เดี๋ยวเขาเมมเข้ามาครับแต่แซ่บบ่ แต่เป็นแต่วินวิน
ไม่บอก
มาครับ รอบมิดไนท์เป็นเสือนะครับผม มาครับเสือใช่ป่ะพี่นี่
กิน
เหนือเสียมาเดินสวนเขา
ค่ะค่ะ
ชิ้นแกงชิ้นแกงชิ้นแกง
ขนม เบียดคิ้ว
เออยัง
แก้วขี้เพี้ยวันสวยๆกับผมบอกเลย
เราบอกว่าเราจะไปติดเพชร
อย่างนี้น้องอย่างใครอย่างไอ้
อ่ะพี่หนุ่มครับ
แห้งอ่ะ
ชิมหน่อยครับชิมหน่อยครับ
ชื่ออะไรครับอ๋อเนี่ยได้ได้ได้
แก้วขี้เพี้ยมาแล้วครับผมที่แรกอันนี้แก้วพี่หนุ่มหมดสุดยอดด้วยกันโอ้พี่พี่พี่อัน
ครับเอานี่เลยเนาะ
ครับต้องแก้วนี่ครับ
เอาเนี่ยเนาะ
มันอยู่หวานขมขมหวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หายไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาจากคณะไหนคะ
เอาผู้ใดเดี๋ยวนี้แม่
เอาแล้วเห็นพี่หนุ่มกินเลย
แม่มันก็ใส
เอาลงมาเลย
เอา
มาเอาไปครับ
เมียเอามาจากไหนมีหอมมีหน่อยมีไงตัวมือ
มาปอดแค่นี้ได้เป็นซี่
เอา ผมมาตอนไหนเอาเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
ไหนคนมาส่งเหล่าดิแทนแล้วที่นี่
อ่าปันนี้
นะ
ป้า
สวัสดีครับ
โอ้โหมาเบิด
สวัสดีครับ
ทีมงานเลย
เที่ยวโลกจำนะคะ
มันมันกุ้งตัวนี้
กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
นี่ยังโจนั่น
คนพอคนแม่กุ้งตัว
เอาละเอาเทียบเส้นหนาแล้วเคยกินไงกันดีวะ
เสียเนี่ย
แนะนำตัวเลยครับน้องอะไรครับเนี่ย
น้องอะไร
น้องอะไรคะ
ก็น้องอะไร
อ้าวลูกไข่เป็นใบ ลูกไข่เป็นใบแล้วครับผม
เกลค่ะ
โอเค
ปาก
ลูกพ่ออะไร
โอ้ลูกปากกึกแล้วล่าสุด
เอาไหมมานั่งไหมบอล
ปลดลอกรถให้แน่
อ่ะส้มเลย
โอ้ได้เสย แน่นอนครับผม เราลองแบบได้การเลยมีความสุขดีครับผม เรียนดังมันเออ นี่ครับแค่มาบอกก็มานะครับผม